Welcome, Snakez Master. Did you wait for? Please subscribe. โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหลกแหลกแหลกอื้อหือ จะแหลกไปไหนเนี่ยเอาละครับสวัสดีผู้ชมนะฮะอยู่ผม Snakez Master นะฮะ เอ่อ เปิดมากับอินโทรใหม่นะฮะ อู้จะ ใครทำลงมา เออเปิดตัวกับอินโทรใหม่นะฮะ ก็ ไม่มีอะไรมากก็ว่างนะฮะ ก็ทำเน่า <laughs> อะไร ก็ทำเน่าๆไปงั้นแหละครับ คือผมก็อยากจะทำนะ แต่ว่าคอมผมมันก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยอะไร เวลาว่างก็ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วตอนนี้ก็ เห็นเหมือนผมใช่ไหม เฮ้ย เชี่ยตกใจ โอ้โห ใครไปแล้ว เสียงอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เอ้ย อย่าแหลกดิ ดู ดูเส้นทางที่โปรยไปด้วยกีบ กีบ กีบหัวเนี่ย แล้วผมจะกล้าเดินไปไหมเนี่ย มาอย่าร้องดังดิ นะ มาอย่าร้องดัง จะมีอะไรเข้ามาไหมเนี่ยในเนี้ย อย่านะ ไม่ตลกนะ มีไหม มีไหม ขวาซ้าย ไปซ้ายก่อนครับ นี่อะซ้ายตัน <laughs> ซ้ายตัน เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย ที่นี่ที่ไหน What over there ที่นี่ที่ไหน เฮ้ย โอเค ตึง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  เฮ้ย ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ปิดอัดหน้าเลย กูปิดอัดหน้าเลย ไม่ได้แดก <gasps> ทำไมไม่งี้ครับ แล้วกูลุยทางมืดด้วยนะ ช่างเลือก คนคิดเกมมึงกวนตีนกูแล้ว เสียงอะไร เสียงอะไร ต่อม อุ๊ย น้ำเข้ากล้อง กล้องไม่พังหรอวะ โหชิบหายแล้วฮะ อยู่ในน้ำแม่งวิ่งไม่ได้ด้วยฮะ เอ่อ ไหนดี ไหนดี มีถ่านไหม นี่ไง เรืองแสง เรืองแสง เก็บ เยี่ยม โอเค มีอีกไหม ไม่มีก็ไปครับ แวะมาเก็บของเฉยๆนะฮะ ว่าแต่ไปทางไหน อ๋อ ไปทางนี้ โอ้โห ยกกล้องออกทีแม่งมืดสนิทเลยฮะ ขึ้นเดี๋ยว โอเค อย่านะ ลงน้ำอีกแล้วเหรอ อือหือเฮ้ยมีมีปิงทะเล ใช่ปิงหรือเปล่า เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โหตกใจศพ โอ้ย ฮะไปไหน อืม ไม่มีอะไรกูก็วิ่งแล้วนะเฮ้ยลงน้ำอีกแล้วเหรอ อือหือ ไปทางไหนวะ อย่านะ อย่าได้มีอะไรแปลกปลอมนอกจากน้ำลงมานะ อุ้ยฉี่ อะไรอ่ะ อย่าดิ โอ้ อึบ รีทานก่อนฮะ งั้นไม่ไม่ได้เลยทีเดียว โอ้ย ไปไหนดีอะ เฮ้ยแต่แสงสว่างเฮ้ย เฮ้ย คุณคุณเฮ้ย คุณคุณ อย่านะ อย่านะไอ้คริสคริสมันลงมาได้ไงวะ แล้วมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย กูจะโดนไหมเนี่ยอุ๊ย เสียงโซ่ครับ เสียงโซ่ยกกล้องลงนี่ไม่ได้เลยยกกล้องลงนี่ไม่เห็นอะไรเลยฮะคริสคริสคริสใช่ไหม มึงอยู่ไหน ปิดไฟนี่มองอะไรไม่เห็นเลย ทางผ่านอยู่ตรงนั้นครับ แต่เราต้องเดินหลบคริสนิดหน่อยนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน เฮ้ยเสียง <laughs> เสียงจะทำกูหลอน แล้วแต่ไปทางไหนเนี่ยงงแล้วเนี่ยหาแสงสว่างครับ นึกว่าใช่ปะโถเอ้ยตกใจ แสงสว่างอยู่นี้ครับ เสียง เสียงมันอยู่แถวเนี้ย เสียงอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เราเดินดำๆเข้าไปก่อนฮะ โอ้โหเสียงมันใกล้หูเหลือเกิน เฮ้ย มันใกล้เกินไปแล้วนะเสียงอะ มันจะใกล้กูเกินไปแล้วอุ้ยอย่าแหลก เฮ้ย เสียงหาย อยู่ไหนวะ แล้วกูมองไม่เห็นด้วยนะ กูเดินชิดริมเลย กูติดขอบกันเลยฮะติดขอบสนามครับตอนนี้ ติดขอบ <laughs> ติดขอบสนามโอ้ อยู่ไหนวะ ทางผ่านมันอยู่ตรงนู้นฮะเห็นที่สว่างสว่างไหมฮะตรงนั้นเลยฮะ ไหนวะ ไหนวะ อย่า อย่าทำหนู อย่าทำหนู อย่าอุ๊ย อย่าหายใจแรงอย่าหายใจแรง เข้าหากล้องกันฮะเฮ้ย เฮ้ย เสียงมาจากไหนวะ แล้วกูก็เล่นทำท้าทายด้วยนะตอนเริ่มเกมเนี่ยไปเอาแมปมืดเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเสียงเสียง เฮ้ยเสียงเสียง โหหลอนมาก <laughs> หลอนมากครับตอนนี้แม่ ต้องคุยกับตัวเองให้เยอะที่สุดครับเฮ้ย อุ้ยโอ้โหเต็มตาเต็มตา เต็มตาครับเต็มตาครับ จับตาดูมันไว้ฮะมันอยู่ตรงนั้นนะฮะ อุ้ยบันไดบันไดทางขึ้นอยู่นี่ทางขึ้นอยู่นี่กูรอดแล้ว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  กูรอดแล้วไปแล้วไปแล้ว กระโดดจับขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้นไม่ได้แดกไม่ได้แดกนะบอกเลยฮะไม่ได้แดกนะฮะโอ้โห แหม กูปิดประตูให้ด้วย เอ้ยไม่ใช่ปิดอย่างนั้นดิ ปิดอย่างนี้ดิ นี่มันต้องปิดอย่างนี้เว้ย มันปิดอย่างนี้เว้ย ชาดีดาว เฮ้ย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 อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ยอย่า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 นะอย่านะเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่า อย่า อ้าว หายไปไหนแล้ววะ อ้าวเฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เอาแล้วไม่ได้ไม่ได้แล้ว มันหายไปไหนแล้ว เอาแล้ว ผมไม่ได้หลอนไปใช่ไหมช่วยเม้นด้วยนะว่าผมไม่ได้หลอนไป โอ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น อยู่ไหนวะเนี่ย ทำอะไรอะ ทำอะไรก็ทำไปเถอะอย่าหันมาข้างหลัง นี่โอ้โหลงท่อน้ำอีกแล้วกูระเบื่อเฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นนะ เมื่อกี้ผมว่าผมเห็นนะ เอ่ออุ้ยใครอะนายรอด้วย นาย อ้าว นายหายไปไหนอีกแล้ว โอ้ เกลียดบรรยากาศที่นี่มะ ทำไมเสียงมันทุรนทุรายเหลือเกินฮะ โหมือชาเลย ตื่นเต้น โอ้เล่นเกมนี้มันเฮ้ย อย่าทำให้ตกใจได้ไหมวะ มีถ่านไฟได้ไหมกูจะ โอ้โห โอ้ โหโน้ตขึ้นครับมีโน้ตขึ้นครับ I choose silver cruise smell ที่นี่มันกลิ่นแย่เหลือเกินมีศพเป็นร้อยในห้องนี้เป็นพันสิ และทางออกฉันอยู่ไหนนะนี่กูจะรู้กับมึงไหมล่ะเนี่ยโอ้ โอ้เจ้า เดี๋ยวจะเทียบกับ for the mail ดัน ดันหนอต้องเดินด้วยต้องเดินกดคลิกไม่ท้อต้องเดินด้วย ดัน ดัน โอ้โหต้องดันอีกดัน ดัน โอเคสุดไปเฮ้ย อย่านะ อย่า ถ่ายไว้ก่อน ไว้เป็นหลักฐาน เฮ้ย อย่าแหลก
โอ้
โอ้โหแหลกอีกแล้วครับผมอู้ frame rate ตก frame rate ตกกูขึ้นเลยกูถึงกับยืนขึ้นเลยเนี่ย ไปไหนวะ เอ๊ะ ขึ้นก่อนแล้วกันเอาทางตันอีกโอ้ย ปวดหัว เสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย มีคนเคาะประตูอ่ะ มีคนเคาะประตูอ่ะ ยังไงอ่ะอุ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวเราเปิดให้เดี๋ยวเราเปิดให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคใครไหมอ้าว เฮ้ย ไปไหนอะใครเคาะวะเมื่อกี้อะเอาอีกส้นตีน โอ้ย มึงเคาะแล้วก็นะ เฮ้ยอุ๊ยอย่าแหลก อืม ช่องนี้อ่ะ โอ้โห อืม โอ้โห มีช่องแอร์ด้วย มีช่องแอร์ด้วย โอเค ขึ้นไปดิ กลัวอะไรเล่า ดูท่าคานด้วยนะอ๋อท่าคานคานอย่างนี้นะฮะมันเป็นท่านั่งแล้วก็คานไปด้วยนะฮะ ไปแล้วจ้า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 วันมีอะไรไม่เอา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  ไม่เอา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 ปิดประตูก่อนปิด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 วิ่ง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 ไปทางไหนไปไหนอุ้ยประตูเปิดอยู่เปิดประตูเปิดอยู่ปิดก่อนปิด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 ดัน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 เฮ้ยมาจากไหนเยอะแยะวะเฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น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 นะมึงใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดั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 น เร็ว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  โอ้โหทางนี้มาทางนี้แล้วทางนี้แล้วยังไงเข้าห้องนี้เปิดประตูเฮ้ยเข้าไปดิเข้าไปดิปิดปิดปิดด้วยแล้วดันก่อนดันก่อน ดัน ดันใจเย็นอย่า อย่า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  wallrider อะไรเราไม่ใช่ wallrider ชิบหายเอ้ยขึ้นมานี้เหรอขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วคาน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 เร็ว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 ผมไปทางไหนทางนี้แล้วกันทางนี้โล่งทางนี้โล่งเดี๋ยวขวาครับเดี๋ยวขวาอุ้ยกระโดดข้ามตรงนี้ก่อนกระโดดข้ามโอเคเอ้ยข้ามไม่ดีข้ามไม่ดีเฮ้ยเออข้ามไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายข้างหน้ากระโดดข้างหน้ากระโดดข้างหน้าอุ้ยอะไรวะกระโดดเหรอ ฮึบ อ้าว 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 What the ไรปิดอ่ะ มันกระโดดไม่ใช่หรอ เฮ้ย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 โหย้อนนี้ใหม่เลยเหรออยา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  อยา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 ไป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 ปิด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 ตาม step ไปจ้าห้องเดิมจ้าห้องเดิมจ้าเปิดเลยเปิดแล้วปิดปิดเลยปิด ดัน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  ดันเลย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  dead and tag dead ให้กูตายอย่างเดียวเลยนะมึงอะไม่ให้ทางเลือกกูอื่นยังไงวะฮะไม่เข้าใจมึงจริงเลยให้กูตายอย่างเดียวเลยโอ้โอ้พักพักไม่หยุดเลยตอนนี้พูดมากยิบหายเลยโอ้ยชิบหายแล้ว หักซ้ายครับหักซ้ายแล้ววิ่งตรงไปแล้วจ้าไปแล้วไปแล้วเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู ปิดโอเค ดันกูดันกูดันอย่างเดียวเลยดันตีป้อมแตกไม่ใช่นั่นมันคนละดันอย่าวอลไรเดอร์ลุงมึงดิกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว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  หักซ้ายครับไปตรงไปเลี้ยวขวา วอลไรเดอร์วอลไรเดอร์ลุงมึงดิวะ กูไม่ใช่วอลไรเดอร์เว้ย นี่แหละช็อตเด็ดช็อตเด็ดโดดเอา เอา อะไรวะ เอาแล้วผมควรทำไงอ่ะ มันไม่ได้ให้โดดเหรออ้าวชิบหายเอา แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย เอาแล้วกูโดดข้ามมาแล้วเหรอ เอา เอาบั๊กปะเนี่ย โอ้ย โอ้โหปวดหัวเลยกูเฮ้ยโอ้โหยังไม่จบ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  เอ้ยอุ้ยไปทางไหนทางนี้เหรออุ้ยกระโดดกระโดดได้ไหมกระโดดโอเคกระโดดข้ามได้ครับโอเควิ่งไปทางนี้เอากล้องลงมันเกะกะเกะกะไปทางไหนวะโอ้โหทางนี้เลี้ยวขวาเลยกูกูเลี้ยวขวาเลยอุ้ยชิบหายมืดชิบหายมืดอุ้ยทางนี้ทางนี้ไฟเปิดไฟเปิดปิดประตูปิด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 ไปทางไหนไปไหนอุ้ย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 เปิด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 ดิเปิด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 เออขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยโอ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 ้โหเป็นลิฟต์ขึ้นไปครับโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยจุ๊บอุ้ย อุ้ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหนี่มันเด็กตัวนี้เดียวเองเนี่ยมา ใช่นายหรือเปล่าเนี่ย นี่ไปนี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ ทงเหนื่อยสินะพักกันเถอะ อืม อืมแล้วมึงมาพูดอะไรนะฮะบอกกูหิวกูไม่หิวกูเห็นอย่างนั้นกูอิ่มแล้วอ๋อแล้วมึงจับกูขึ้นล็อกเลยเนี่ย อืม ยังไง ไม่ไม่ไม่กลัวหรอกตัวน้อยไม่มีใครจะฆ่านายหรอกฉันจะล็อกแขนมานะอย่างนี้นะไม่ต้องเกรงหรอก อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ยพากูไปไหนแล้วเฮ้ยลุง ลุงลุงชื่ออะไรลุงบอกก่อนลุงมึงพากูไปแล้วมึงก็นั่งนิ่งซะมึงโดนต่อยทีเดียวเองเนี่ยนะ มึงน็อกง่ายหนึ่งวะฮะไม้ไม้ตื่นดิไม้ ไม่เอาแล้วลุงพาผมไปไหนเนี่ยอุ้ยทางออก ฉันรักภูเขาในเวลายามกลางคืนเหลือเกิน นายต้องออกไปนายต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม ไปสิ ไปสิ เนี่ยวิ่งไปสิ อ้าวไอสัตว์มึงกวนตีนกว่าเนี่ย ดอกแนวกวนตีนนั่นลุงอะ ลุงนี่ออกแนวกวนตีนผมเลยนะ โอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ ลุงพาผมไปไหนเนี่ย อุ้ยโอ้โห ลุงนี่ก็ตูดค่อนข้างจะใช้ได้เหมือนกันนะผมเห็นแล้วผมอยากบูมเหมือนกันแล้วลุงนี่จะไว้เล็บยาวจะไว้หาพ่อลุงเหรอลุงจะเอาไปขีดเส้นแทนไม้บรรทัดไหมเนี่ยฮะลุงไว้ยาวขนาดเนี้ย ตูดลุง <laughs> ตูดลุงน่าจับจังเลยตูดนี่เป็นตูดเลยเอาแล้วลุงลุงพาผมไปไหนลุงลุงตอบผมก่อนลุงลุงผมถามลุงไม่ตอบผมเลยทำไมรู้สึก part นี้พูดมากอย่างแล้วทำไมลุงไม่ตอบผมกันลุงตอบผมก่อนดิลุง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  อะไรคิวมี อะไร เงียบๆสิ เดี๋ยวฉันก็ตัดลิ้น
Anyway.
ฉันตัดฉันตัดลิ้นมันทิ้งไปนะอ้าว ลุงลุงไปตัดลิ้นมันทำไมเรา ลุงใช่เรื่องไปเนี่ยแล้วลุงพาผมไปไหนเนี่ย นี่ไงแล้วแล้วก็สู่ถึงความมืดนี่ไง นี่ไงถึงแล้วอ้าวแล้วถึงลงเชือดนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้ามานะ ถึงว่านายคงจะชอบที่นี่นะ อืมแล้วจะอะไร อืม โอ้โหกล้องเหรอเฮ้ยอย่าอย่ากล้องกล้องผมซื้อมาแพงลุงลุงกล้องผมนี่ <laughs> ตูด ตูดไม่ได้เลยมันน่าจับมันน่าขมักเขม้น เอาเฮ้ยอุ้ยแหลกแหลกเอาเฮ้ยไม้พยายามดิ้นครับไม้พยายามดิ้นครับ อืม ยูโนรู้ไหมยิ่งดิ้นมันยิ่งแน่นนะ นายมันนายมาคนของชินฟาเตอร์มาตินใช่ไหมฉันรู้นะฉันหวังว่านายจะไม่ทำตามเขาอีกไปนะ และโอ้โห เครื่องมือเฮ้ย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 อือหือคมกริบ คมกริบ และหน้าลุงเลย ลุงหน้าตาค่อนข้างที่จะ อ้าว เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นายต้องการจะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอือหือ ทำอะไรปีเตอร์ฉันเคยเอาเลื่อยนี้มาตัดคอของแรปีเตอร์ตัดอะไรลุงตัดอะไรตัดนิ้วเหรอ เฮ้ยอยา มันได้เงินมากมายเลยนะ อ้าวแล้วเดินไปเยี่ยวอ่ะเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้วไม่ได้เดินไปเยี่ยวแม่งไปหยิบกรรไกรกรรไกรชุบเยี่ยวเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรเฮ้ยเฮ้ยทำไรเฮ้ยเฮ้ยอย่าอุ้ยอุ้ยเยี่ยวโอ้ โอ้ยอยู่นิ่งๆตบหน้ากูอีกอ้าวอ้าวชิบหายแล้วเฮ้ยอย่าอย่าโอ้ยโอ้โห ตัดนิ้วเหรอ โอ้ยโอ้ยนิ้วด้วนเลย มึงตัดนิ้วด้วนเลย มึงตัดกูอย่างงี้มึงฆ่ากูหมอ หมอไปไหน หมอ โอ้ยอืม อ๋อ โอ้โห นิ้วขาด แล้วมีกระดูกหน่อยนึงด้วยฮะ นิ้วที่เอาดิ้น ดิ้น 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 อ่ะ ดิ้น ดิ้น ดิ้นได้ โอเค อ้าว ได้ไหมทีนี้สึกดิ้นหลุดอ่ะ กวนตีนกูเนี่ย อื้อหือ โอ้โห อือหือ โอ้ อ้วก อ้วก อื้อหือ ถึง โอ้โห ถึงกับอ้วกแตก โอ้โห ถึงกับอ้วกแตก ท้องโล่งเลยสิมึง อ้าว <laughs> แล้วพออ้วกแตกมึงก็ยืนเฉยๆเนี่ยนะ โอ้โห แล้วไอ้หมอเอ้ย มึงเอากูมาเฉือนแท้ๆ โอ้ย เอาละครับ part นี้เราก็จบกันไปแค่นี้นะ หลังจากที่เรานิ้วขาดก็เอาไปเจอกันใหม่ part หน้าฮะ บ๊ายบายนะฮะ